นะครับ เปิดประเด็นชวนคุยกับ บก.นิตยสาร a day นะครับ คุณทรงกลดบางยี่ขันนะครับ มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของคนรักจักรยาน ปลายปีไปปลายเดือนนี้แหละฮะ ก็จะมีเทศกาลของ อ่า a day BIKE Festival นะครับ สองพันสิบสอง นี้นะครับ วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะครับ ที่ รถไฟฟ้า แอร์พอร์ต ลิงค์ มักกะสันนะครับ แล้วก็นั่งพูดคุยเกี่ยวกับคนที่รักจักรยานวันนั้นเนี่ย จะมีกิจกรรมอะไร มีคอนเสิร์ต แล้วก็มีเรื่องราวครบเครื่องเกี่ยวกับจักรยานนะครับ ต้อง ขออนุญาตเรียกพี่ทรงกลดแล้วกันนะครับ ถึงว่าหน้าตาผมจะอาวุโสก็ตามนะครับ ก็คุยกับพี่ทรงกลดว่ากิจกรรมวันนั้นแล้วก็ที่มาที่ไปของงานเนี่ยอะไรยังไง
ครับผม คืองาน Coca-Cola Presents a Day BIKE Fest สองพันสิบสอง นะครับ เริ่มขึ้นมาจากว่า a day เองสนใจเรื่องจักรยานครับเพราะว่าช่วงนี้เองเนี่ยจักรยานเป็นเทรนด์ที่ทั้งโลกสนใจเหมือนเหมือนกันนะครับ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็เราก็เลยทำเรื่องจักรยานขึ้นมาเมื่อสักครึ่งปีก่อน
ครับ
เพราะว่าเราอยากจะสนับสนุนให้คนใช้จักรยานในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นนะครับ
อืม
แล้วก็ทำโดยการเอ่อเป็นสกู๊ปที่เราทีม a day เองเนี่ยปั่นจักรยานรอบประเทศไปเจอคนใช้จักรยานรูปแบบต่างๆนะฮะ
ครับ
แล้วก็ผลตอบรับมันดีมาก มีผู้อ่านสนใจอยากปั่นจักรยานเพิ่มขึ้นเยอะมาก
อืม ครับ
ก็สอบถามเข้ามาว่า
อืม
ไม่เคยปั่นมาก่อน อยากซื้อจักรยานคันแรกต้องทำยังไงบ้าง
อืม อืม
มีเสือหมอบ เสือภูเขา ทัวริงมันต่างกันยังไงนะฮะ
อืมอืม
แล้วจักรยานมีเกียร์ไม่มีเกียร์แม่บ้านที่เห็นมือสองตามขายทั่วไป
ครับ
เอ๊ะมันชื่อยังไงดีนะฮะ
อืมอืม
แล้วก็ตอบคำถามบ่อยมาก แล้วก็เพราะว่าปัญหาหนึ่งของคนที่เพิ่งเริ่มขี่ก็คือว่าจักรยานคันแรกมันซื้อยาก
อืม
เพราะว่าแต่ละร้านเองเนี่ยก็ขายแค่ไม่กี่แบบไม่กี่ยี่ห้อ
ครับ
แล้วก็แต่ละร้านเนี่ยก็อยู่ไกลกันมากๆนะครับ
อืม
แล้วก็เลยคิดกันว่ามันน่าจะดีนะถ้ามีพื้นที่สักพื้นที่หนึ่งเนี่ยรวมจักรยานทุกประเภทไว้ที่เดียวกันหมดเลย
ครับ
แล้วก็สามารถเดินดูเดินเลือกเดินเปรียบเทียบกันได้เลยนะครับ
อืม อืม
ก็เลยเกิดเป็นคิดว่าถ้าอย่างนั้นเราก็เกิดเกิดเป็นงาน นี้ขึ้นมา
ครับ
โดยที่เราจะรวมร้านจักรยานทั้งประเทศประเทศไทยทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อทุกรุ่น
อ๋อ ครับ
ไว้ที่เดียวกันกว่าหนึ่งร้อยร้าน
คนรักจักรยานก็ไม่น่าจะพลาดนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
แต่ว่าเราเราก็มองว่าไอ้งานประเภทที่มาขายจักรยานอย่างเดียวเนี่ยมันก็ดูไม่สนุกเท่าไหร่แล้วก็เกิดประโยชน์ไม่มากนัก
ครับ อืม ครับ
ทางที่ดีขึ้นที่จะทำให้คนอยากปั่นจักรยานมากขึ้นเนี่ยมันควรตอบทุกโจทย์ของคนรักจักรยาน
ครับ
เราก็เลยชวนเพื่อนๆของเราในวงการจักรยาน
อืม
องค์กรต่างๆนะครับที่ทำเรื่องจักรยานทั้งหมดเนี่ย
ครับ ครับ
มาร่วมกันทำนะครับใครถนัดงานส่วนไหนก็ทำงานส่วนนั้น
อืม
เรียกว่าชวนคนรักจักรยานทั้งประเทศมาช่วยกันทำงานนี้เพื่อหวังจะให้คน
อืม
หันมารักจักรยานเพิ่มมากขึ้น
ครับ
โดยที่ตัวเราเองเราก็ไม่ได้บอกว่านี่งาน a day นะฮะแต่เป็นงานของคนจักรยานคนรักจักรยานทั้งหมดจัดรวมกัน
อืม อืม
a day เป็นแค่ศูนย์กลางคนประสานงานตรงกลางให้เท่านั้นเอง
อืม
ครับทีนี้เนื้อหาภายในงานนะครับนอกจากที่บอกไปแล้วว่ามีโซนของการขายจักรยานและอุปกรณ์ตกแต่งอย่างครบครันแล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องของเวทีการพูดคุยนะครับ
ครับ อืม อืม
มีการให้ความรู้เรื่องจักรยานโดยผู้รู้มากมายไม่ว่าจะเป็นเอ่อเรื่องของการเดินทางไกลหากคุณอยาก
อืม
จักรยานปั่นรอบโลกเนี่ยคุณต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะฮะเตรียมเส้นทางยังไงหากคุณอยากปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพให้สุขภาพคุณดีขึ้นเนี่ยจะดูแลได้ยังไงด้วยจักรยานนะครับหรือว่าเรื่องของจักรยานเกี่ยวกับคนดังนะฮะว่าคนดังแต่ละคนเขาหลงรักจักรยานยังไงได้บ้างตั้งแต่อย่างคุณกรณ์จาติกวณิชนะครับหรืออย่างคุณโจก้องเอ่ยอย่างจากดีเจ
ครับ ครับ อืม อืม หลากหลายวงการใช่ไหม
ใช่จากดีเจจากเราเอทามร่วมกับจาก จี ที เอช ดีเจจากดีเจจาก
อืม
Fat Radio นะครับก็จะมาเล่าว่าเขาชอบมันตรงไหนนะฮะ
อืม
ก็ยังมีโซนรถโบราณรถจักรยานวินเทจเอามาโชว์กันให้เห็นว่ารถจักรยานชั้นยอดของประเทศซึ่งบางคันราคาเป็นแสนเนี่ย
ครับ
มันดีตรงไหนนะฮะ
อืม
มีโซนเกี่ยวกับการบริจาคจักรยานมีนิทรรศการนะฮะและมีการแข่งจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์
อืม อืม อืม
fixed gear พวก
อืม
dirt ที่เล่นท่านะฮะ
ครับ อืมอืม
รวมไปถึงการโชว์จักรยานเรียกว่ายิมนาสติกจักรยานครับที่ใช้เล่นเป็นยิมนาสติกประกอบจักรยานนะฮะแล้วก็จักรยานเตะฟุตบอลตกเย็นก็มีการจัดทริปด้วยฮะมีการจัดทริปชวนคนที่มาร่วมงานเนี่ยออกไปปั่นกันนะครับประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ โลรอบๆงาน
อืมอืม
แล้วก็พิเศษสุดๆเลยคือคอนเสิร์ตครับ
ครับ อืม
คอนเสิร์ตคือในงานนี้เนี่ยตลอดสี่วันนะครับจะมีศิลปินที่ใช้จักรยาน
ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้าใช่ไหมครับ
พฤศจิกายนใช่ครับ
ครับ
จะมีศิลปินที่ใช้จักรยานอย่างจริงจังอยู่แล้วเนี่ยจะมาร่วมกันเล่นคอนเสิร์ตอย่างเช่นเอ่อวงสครับนะครับ
ครับ
Squeeze Animal นะครับ
อืม
อย่างลุลาว่านธนกฤษคุณตุลพัฒน์แม่คุณป้านะครับแล้วก็อีกเยอะมากเลยครับเกือบเกือบยี่สิบวงเห็นจะได้ครับ
ครับ ถ้าวัยกลางๆคนสักอาจจะอันนี้เป็นโทนวัยรุ่นมีมีมีตัวคนพูดหรือทอล์กเสวนาเกี่ยวกับคนกลางๆคนที่มาสนใจจักรยานอย่างเงี้ยอย่างเช่นคุณพวกคุณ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 กรณ์อะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ
ครับผม ใช่ฮะ
ก็ก็จะมาเล่าเรื่องว่าจักรยานอะไรยังยังไงใช่ไหมครับครับ
ใช่เพราะทุกคนที่ปั่นจักรยานอยู่แล้วอะฮะ
อืมอืม
อย่างคุณจอบวันชัยก็มาด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็อย่างศิลปินเองก็มีทั้งทุกกลุ่มนะฮะอย่างเช่นถ้าเกิดว่ารุ่นใหญ่หน่อยอาจจะชอบศิลปินอย่างเช่นคุณโจก้องนะฮะถ้ากลางๆอย่างคุณคริสซี่คาเฟ่นะครับก็ก็มา
อืม ครับอ๋อ เอออืม
เด็กๆก็อย่างพวก The Jack The Years ก็มาเรียกว่ามาครบทุกวัยทุกแนวเลยครับ
อืมอืมอืม อืมคือถ้าวัยรุ่นเนี่ยก็ต้องรู้ว่าแนว a day เป็นยังไงนะฮะแล้วก็มีวงวัยรุ่นวงอะไรที่น่าติดตามอยู่แล้วนะครับแล้ววันวันนั้นเนี่ยงานสำคัญเนี่ยสี่วันเนี่ยเราแต่ละวันจะอะไรยังไงฮะสโคปงานอะไรยังไง
ครับผมคือในงานเนี่ยเป็นกิจกรรมที่หลากหลายมากเพราะเป็นเทศกาลนะครับ
ครับเพราะมันงานใหญ่ไหมฮะสี่วัน
ใหญ่มากฮะ
นะครับ
เราก็เลยเหมือนกับทุกวันจะมีตารางความเคลื่อนไหวตลอดเวลานะครับ
อืม
ซึ่งสามารถติดตามได้ใน
ติดตามอะไรยังไงได้
Facebook a day Magazine นะครับพิมพ์ a day Magazine
ครับ ครับ
คือ facebook dot com slash a day magazine ก็ได้นะครับ
อืมอืม
แล้วก็ในนั้นจะมีตารางเวทีอยู่ว่าแต่ละเวทีเนี่ยมี กิจกรรมอะไรบ้างนะครับ ซึ่งตลอด สี่ วันนี้ก็จะมีมีทุกอย่างที่ว่ามาเช่นการแข่งก็มีทั้ง สี่ วันเลยนะครับ คอนเสิร์ตก็มีทั้ง
ครับ
สี่ วัน เสวนาก็มีทั้ง สี่ วันเช่นเดียวกัน รวมถึงการซื้อขายจักรยานซึ่งมีครบทุกวันแน่นอนนะครับ
ครับ เพราะว่าในกรุงเทพเองนั้นก็ต้องยอมรับว่ารถติด เพราะว่าเราใช้รถกันเยอะนะครับ หันมาใช้จักรยาน แล้วก็เป็นกิจกรรมดีๆที่ a day พยายามทำ แล้วก็ผมว่าเป็นเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็มีหลากหลายวัยที่บางทีอาจจะหันมาใช้จักรยานนะครับ ลองไปร่วมกิจกรรมนี้แล้วก็ไปดูว่ามีอะไรตรงไหนที่เราเอามาเรียนรู้แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันของคนกรุงเทพและคนต่างจังหวัดที่อยากมาก็ก็ลองดูนะครับ เพราะว่ากิจกรรมทั้งสี่วันลองแผนดูว่าจะมาได้อะไรยังไงนะครับ
ครับผม
ขอบคุณ
ย้ำอีกทีนะครับ
อ๋อครับ
งานมี สี่ วันนะครับวันที่
สี่วัน
ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะครับที่สถานีรถไฟฟ้า
ครับ
Airport Rail Link มักกะสันนะฮะ
อืม
ซึ่งสามารถเดินทางไปได้โดยที่ Airport Link ก็ถึงเลยนะฮะ เอ็ม อาร์ ที ก็สถานีสูงสถานีเพชรบุรีถึงเลยเหมือนกันครับผม ขับรถไปก็มีที่จอดให้เหลือเฟือเลยเยอะใหญ่เยอะมากนะฮะ
อ๋อ ครับ
ปั่นจักรยานไปมันก็จะมีระบบฝากจักรยานที่มิดชิดแล้วก็ปลอดภัยมาก รับได้ถึง ห้าร้อย คันนะฮะ เรียกว่าเป็นการเป็นสถานที่ที่อยู่กลางเมืองแล้วก็เดินทางสะดวกมากครับผม
อ๋อ
แล้วก็งานเนี่ยจัดอยู่ในตัวอาคารสถานี ซึ่งมันเป็นห้องแอร์เย็นนะฮะ ไม่ต้องห่วงเดินสบายครับ
เป็นเป็น a day จัดครั้งแรกนะครับ ถ้ามีคนร่วมเยอะปีหน้าก็คงจะมีอีกเรื่อยๆนะฮะก็ขอขอบคุณคุณทรงกลด บางยี่ขันนะครับบก.นิสสัน a day ที่มาเยี่ยมเยียนในชั้นสุดาแล้วก็ได้นำกิจกรรมดีๆมาแนะนำกันครับ ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ